นี่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแพนเค้กนะคะ น่าทานมากค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีฮอทดอก เหมือนฮอทดอกชีสค่ะท่านผู้ชมแต่ไม่น่าใช่นะคะ ได้เลยนะคะ
สั่งได้นะครับ
มาแล้วจ้า นี่ค่ะ
สามสิบบาท
ยังไม่เคยเห็นนะคะพี่แบบนี้
ครับ
เพิ่งเห็นเลยค่ะ
ส่วนมากลูกค้าไม่เคยทานก็ก็เดินผ่านแต่ว่าถ้าลูกค้าลองทานแล้วก็กลับมาซื้ออีก
ใช่ค่ะ จ้ะ อื
ครับผม
ม มีขายแฟรนไชส์มีอะไรไหมคะพี่ ตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยังครับ
มีหรือยัง ยังนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านสวยอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ร้านนี้เลยค่ะ วันนี้เรามาแนะนำอ่าขนมนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานจอมพลปนะคะอำเภอพระพุทธบาทนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะท่านผู้ชมนะคะ ไปจ้าเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศเลยค่ะ ไปจ้า สวยอร่อยนะคะท่านผู้ชม เป็นร้านขนมแพนเค้กนะคะ สไตล์ใหม่นะคะท่านผู้ชมนะคะ น่าทานมากค่ะ ขายเฉพาะงานนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแพนเค้กนะคะ น่าทานมากค่ะท่านผู้ชม เราก็จะมีฮอทดอก เหมือนฮอทดอกชีสค่ะท่านผู้ชมแต่ไม่น่าใช่นะคะ นี่ค่ะ น่าทานทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะพี่
สวัสดีครับ
ค่ะ อยู่นี่พี่เปิดร้านกี่โมงคะพี่
ประมาณบ่ายสามโมงครับพี่
บ่ายสามโมงถึงกี่โมงคะพี่
ใช่ครับ ถึงสี่ทุ่มครับผม
สี่ทุ่ม
ใช่ครับ
ขายเฉพาะงานเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับออกงานอีเวนต์อย่างเดียวครับ
ครับผม น่าทานค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ
แพนเค้กเราเขียนเป็นชื่อได้ครับผมสั่งชื่อสั่งรูปสั่งลายได้ครับ
ค่ะ จ้ะอืม เขียนเป็นชื่อได้ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ใช่ครับ
จะเขียนเป็นคำอะไรก็ได้นะคะ อย่างอันนี้นะคะท่านผู้ชม รักเมียนะคะกูสวยนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมนะคะ เขียนเป็นอะไรก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ สั่งได้เลยค่ะ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่มั้งคะพี่
สามสิบบาทครับลูกค้า
สามสิบบาททุกเมนู
อ่าอันนี้จะสามสิบบาทครับ
ครับผม
แล้วก็ตัวการ์ตูน เราเขียนเป็นชื่อก็สามสิบบาท
จ้ะ
ถ้าเป็นอ่าแพนเค้ก
ครับผม
จะห้าสิบบาทท็อปปิ้งเติมฟรีด้านหน้าครับ
ห้าสิบ ท็อปปิ้งนี่คือราดได้เลยโอ้
ราดเองได้เลยฟรีทุกอย่างครับ
บุฟเฟ่ท็อปปิ้งกับท่านผู้ชมนะคะ ฟรีสไตล์ราดได้
ก็มีถุงซิปแยกกลับบ้านได้
ค่ะอืม
ครับผม เติมฟรีไม่อั้นเลย
ค่ะ เป็นนมสดเหรอคะพี่
เป็นทานเนยสดครับลูกค้าแต่ว่าถ้าจะราดนมก็ราดเองได้เลยแล้วแต่ลูกค้าจะทานนะครับ
ที่ร้าน อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม อืม ฟูขึ้นมาแล้วค่ะท่านผู้ชม มีแพลนจะไปงานไหนต่อคะพี่
อ่ายังไม่แน่ใจเลยครับ
ยังไม่แน่ใจนะพี่นะ
ใช่
เขาจะขายออกตามงานนะคะท่านผู้ชมนะคะ ถ้าใครเห็นก็อย่าลืมแวะอุดหนุนพี่เขาด้วยนะคะ ร้านสวยอร่อยนะคะ เลือกได้ค่ะพี่สั่งได้เลยนะจ๊ะ
เลือกได้นะครับสั่งได้นะครับ
มาแล้วจ้า นี่ค่ะ
สามสิบบาทสองไม้ห้าสิบครับลูกค้า
อันนี้คือราดราดอะไรก็ได้นะคะท่านผู้ชม
ห้าสิบบาททุกหน้าครับ ราดท็อปปิ้งเพิ่มได้ด้านหน้านะครับลูกค้าใส่ฟรีครับ
ท็อปปิ้งฟรีนะคะ
รับแบบนี้นะครับขอโทษนะครับลูกค้ารับเป็นสองไม้ไหมครับห้าสิบบาทครับการ์ตูนรวมได้นะครับเก็บไว้ทานตอนเช้าได้
ไม้ละสามสิบสองไม้ห้าสิบค่ะท่านผู้ชม
ได้ครับ
หน้าทะลักเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าท็อปปิ้งเยอะมากค่ะ
สามสิบบาทครับลูกค้าขอบคุณมากนะครับใช่ครับเป็นชีส dip ครับลูกค้าเป็นไส้กรอก Smoky Bite ไก่ชีส dip ครับ Smoky Bite ไก่หมดเลยครับอ่าเป็นมายองเนสสาหร่ายครับลูกค้าอ่าอร่อยทุกแบบเลยครับ <laughs> ส่วนมากลูกค้าจะเลือกไม่ได้ครับ <laughs> ได้ครับ
สองไม้ห้าสิบค่ะท่านผู้ชมคุ้มนะคะ ไม้เดียวสามสิบสองไม้ดีกว่านะคะ เพื่อความคุ้มนะคะ
อะไรนะฮะขอบคุณมากนะครับ
นะคะขายเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมงานมีอีกตั้งหลายวันนะคะ มาเดินกันได้นะคะ ถึงวันที่สิบมีนานะคะสองถึงสิบมีนานะคะท่านผู้ชมอำเภอพระพุทธบาทนะคะน่าทานมากๆค่ะ
ห้าสิบบาทครับคนละครึ่งได้นะครับ
อันนี้ห้าสิบค่ะท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้คือคุ้มจ้ะเนี่ยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
เลือกเลยจ้า
ขอบคุณมากครับ
ตัวฝอยทองคือให้โคตรเยอะค่ะท่านผู้ชมโคตรคุ้มนะคะ ให้เยอะมาก
ห้าสิบบาทครับลูกค้าท็อปปิ้งเติมฟรีครับเติมเพิ่มได้เลย
ท็อปปิ้งก็ฟรีค่ะ เพิ่มได้นะคะ คือตักตักได้แบบไม่อั้นนะคะ
แกนด้านบนเลยนะครับลูกค้า
สั่งได้จ้า
สวัสดีครับ รับแบบไหนดีครับลูกค้า
เอาตัวไหน เอานี่ อันนี้เหรอ
ได้ครับ รับเป็นสองไม้ไหมครับสองไม้ห้าสิบบาท ได้จ้า โอนได้ครับสแกนได้เลย
สั่งได้เลยจ้า ขายคนเดียวค่ะท่านผู้ชม
ไม่เติมฟรีด้านหน้านะครับ ลูกค้าใส่หรือพริกแยกไว้ได้นะครับ ได้ไหมโอนพร้อมเพย์ก็ได้ครับลูกค้า สามสิบสองไม้ห้าสิบเลยครับลูกค้า ระวังได้เลยนะครับใส่รวมหรือแยกครับ รวมเลยนะครับ
สองไม้ห้าสิบค่ะ
แปดสิบบาทครับลูกค้า ท็อปปิ้งลูกค้าเติมฟรีด้านหน้านะครับ
เติมฟรีไม่อั้นค่ะท่านผู้ชม
บาทครับลูกค้า
เอ่อจะเป็นนมเป็นซอสช็อกโกแลตนะคะ เป็นเอ่อพวก
มากนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรท็อปปิ้งอะค่ะท่านผู้ชมนะคะ ทางด้านโน้นก็คือราดได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ขอบคุณมากนะครับ ลูกค้าหยิบได้เลยนะ
เลือกได้เลยจ้า
สวัสดีครับ แบบไหนดีครับลูกค้า ได้ครับขอโทษนะครับ ไม่รับสองไม้หรอครับสองไม้ห้าสิบบาทครับลูกค้า ไม้เดียวนะ ไม่เอา
ขายได้เรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม
สามสิบบาทครับใช้คนละครึ่งได้นะครับ
คนละครึ่งก็รับนะคะ มาสแกนกันได้ค่ะท่านผู้ชม
ขอบคุณมากนะครับลูกค้ารับแบบไหนครับ มายองเนส มะเขือหวานมายองเนสชีส สามสิบบาทครับลูกค้า ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้พี่ขายมาแล้วกี่ปีคะพี่
อ่าถ้าเป็นแพนเค้กนี่ก็ประมาณเจ็ดปีเข้าปีที่แปดแล้วครับ
โอ้เจ็ดแปดปีแล้วค่ะท่านผู้ชม
เป็นธุรกิจของแฟนนะ
ค่ะ เป็นธุรกิจของแฟนนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ อันนี้มาจากไหนอะพี่
อ่าปทุมธานีครับผม
โอ้โห
ใช่ครับ
แต่ก็วิ่งไกลเหมือนกันนะพี่
ครับวิ่งทั่วเลยครับพี่
วิ่งวิ่งทั่วเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าพี่เขาอยู่ปทุมนะคะ
เขาจะมีอีกสาขาหนึ่งก็ลงงานราชมงคลธัญบุรีอะครับเป็นงานรับปริญญา
จ้ะ อ๋อ เป็นงานรับปริญญา
ใช่ครับอีกที่หนึ่ง
เดือนหน้านี้นะพี่
อ่าเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับผมถึงวันที่สิบเหมือนกัน
อ๋อมีแล้วเหรอคะอืม
ใช่ครับ
งานรับปริญญาค่ะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ยังไม่เคยเห็นนะคะพี่แบบนี้
ครับ
เพิ่งเห็นเลยค่ะ
ส่วนมากลูกค้าไม่เคยทานก็ก็เดินผ่านแต่ว่าถ้าลูกค้าลองทานแล้วก็กลับมาซื้ออีกครับผืม
ใช่ค่ะ จ้ะ อ ม
อ่าอันละสิบบาทลูกขอบคุณนะครับ ผมแยกครับ
แป้งวันละกิโลอ่ะพี่ ขายดีๆเลยอ่ะ
มันเป็นถุงละห้ากิโลเอ้ยถุงละห้าลิตรครับพี่
ถุงละห้าลิตร
ใช่ก็ประมาณสิบกว่าถุงได้
สิบกว่าถุง
แล้วแต่วัน
โอ้มีขายแฟรนไชส์มีอะไรไหมคะพี่
อ่าตอนนี้ยังครับ
ตอนนี้ยัง มีหรือยัง ยังนะคะ มีเพจไหมพี่
เพจมีครับแพนเค้กสวยอร่อยครับ
แพนเค้กสวยอร่อยอืม
ใช่
เข้าไปติดตามกันได้ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะขึ้นเพจไว้ให้นะคะ พิมพ์ว่าแพนเค้กสวยอร่อยเลยนะพี่
ใช่ครับแพนเค้กสวยอร่อยเลยจะเป็นโลโก้ร้านตรงนี้เลยครับ
ค่ะ จ้ะ เป็นโลโก้แบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
อืม เยิ้มๆนะคะท่านผู้ชม เป็นช็อกโกแลตนะคะ เป็นช็อกโกแลตนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ คล้ายๆแบบนี้ค่ะ
ท็อปปิ้งมาให้แน่นๆเลยครับ
ราดช็อกโกแลต ค่ะ ท็อปปิ้งเยอะมากค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม ตัวนี้นะคะ คือใส่ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ใส่ได้เลยราดได้เลยนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะ ที่อยากมาอุดหนุนร้านสวยอร่อยนะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะคะ ที่งานจอมพลปนะคะอำเภอพุทธบาทนะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะท่านผู้ชมนะคะ เป็นงานประจำปีนะคะ ตั้งแต่วันที่สองมีนาคมนะคะ ถึงวันที่สิบค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ได้เลยครับ เท่าไหร่นะครับ สามสิบครับ